วงดนตรีปี่พาทย์ของพิชิตศรีเมืองลงว่าณโอกาสนี้เป็นต้นไปครับท่าน จากลูกทุ่งมาตรฐานที่เกไทยแสดงคอนเสิร์ตทวีปชัยลงวงศ์ทวันเริ่มบทแสดงกับท่านผู้ชมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับเชิญครับ เฮ้ฮัชชะ ชีวงเทวันชัยลงค์วงเทวันกุ้งสุธิราชวิดาวงศ์เทวันการแสดงและจ้า
มาแล้วจ้า เชิญ
หาที่ได้หมดกับสายตาบรรดาท่านผู้ชมครับวันนี้การแสดงยาวนานทั้งคอนเสิร์ตและการแสดงลิเก ร่วมด้วยวงดนตรีปี่พาทย์ของพิชิตศรีเมือง
บูชาวาสนาเรามาเจอกันเราชาวสวรรค์ดลบันดาลให้ผ่านอย่างมากุศลบุญนำเกิดจากความเมตตา บุญดุลหนุนพาลีลาสันบุรีเทพมนเสกหรือคุณเอกหรือทัศนา เธอเธอทาอารมณ์สมฤดีลีลานาตราของคณะวันนี้ครบถ้วนกระบวนนี้หน้าที่ของผู้แสดง ผิดพลาดบกพร่องเป็นของธรรมดานักปราชญ์ปรัชญารู้วิชาทุกแขนงที่ทำดูพระนักปราชญ์ยังพลังแพลงเจ้านายทุกตำแหน่งยังต่างแขนงมากำนาญทุกคนผลงานผมนั้นขอกราบจะสูงต่ำตามระดับช่วยกันทราบโปรดสงสารฉลองโชคชะตาเราเกิดมาไม่เหมือนกันท่านชมผมนั้นผลงานมันหัวใจ ชโยแค่มาชมลิเกกุ้งเล่นวัน
ช่วงต่อไปพบกับเวทีคอนเสิร์ตลูกทุ่งกุ้งสุธิราชวิรดาวงศ์เทวนาการแสดงณบัดนี้เป็นต้นไปครับท่านครับ
ครับท่านครับ สวัสดีครับ
ณช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้มรดก